เอายายกิน
แม่กันเลยอะลูก
ไม่ปลื้อเอามาเอามาเอามาอัดหลกเนียง
ไหนนึ่งตู้นาตรงนึ่งไปเออนึ่งตู้ไอ้ที่แกแก
ค่อยอ่ะ อ๋อ
อืม
ตู้ได้
ถูกไหมเนี่ย
นี่ปลาทอดอืมมาทุกคนกินข้าวกัน
สวัสดีจ้า
หน้าห้องไม่มี
สวัสดีจ้ามาเดียว
โอ้ไม่มีนะตู้นาก็พาเข้ามา
อืม
น้ำวันร้อนได้มาจากหน้าวันร้อน
อืม กล่องใหญ่กระร้อย
โอ้ยกะร้อย
ของใหญ่นะลูก
กล่องใหญ่ปาน
ไม่ตักมาเลยอ่ะ อืม
อืม
เอ้นี่หน้าบ้านว่าเพื่อน
ต้มต้ม
กองนานๆเราได้กิน
เราชอบเด็กสบายได้ไอ้นี่ได้แบบโบกนะ
ปลาไม้ปลาทอดต้มต้มมา เช่นจ้า
อืม
อืมทุกคนเก่งกลมกล่องตัว
เก่งตรง
ต้มต้มปลาตู้ เก่งว่ามัน
โบกกันได้เก่งส้มคนละชุดเลยนะ
กลัวพลิกไม่ว่ามันกินด้วย
เก่งว่าปลิกได้ว่ามัน
แกงว่าพริกเทว่ามัน
เออกี่พลิกกลัวมัน
ปลาจอมปัปปี้ในแต่นี้ก็กรอบใกล้ปลาจอมลาวตั้งมาเลยครับ
อืม อ่า อืม
มีแต่กล้องเปรี้ยวๆจอมๆเอามากินได้กิน อืม
กินเลยกินเลย
ยุ่งกินว่าตื้อมั้ง
อืม ว่าตื้อก็เออกล้องปักบานบานปักว่าตื้อ ลูกเนียง เออลูกเกลือ
ลูกเนียงลูกตอ
ลูกเออ
เอ้ย ไม่ได้ได้กันนะนี่
อย่างนั้น
<coughs> ปลาเปิ้ลกินละไหม
ไม่คิดว่า
อย่างนั้นอีดิท
ของนู้น
กินไหมปลาเมียง
เปรี้ยวๆอะเนาะ
กินแล้ว
อืม
ฮะ
กินแล้ว
ลูกตอ
ตัวเดียวกันไม่ใช่ปลาเลย แต่ที่นี่มาเยอะ
ง่ายเหรอได้เอง
ยังไม่ได้ตัวบงเจ้ะ
น่าเจอ
ว่าเลยเพื่อเกยาโกหมัดหนังบวนมั้ง
เมียตัวบอกนะแต่เดี๋ยวแก
อืม
แบบนั้น
จ้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแกเดี๋ยวเตรียมนู่นเตรียมนี่ดูแกว่าแกมามากินทีเดียวตอนไปงานจบ อืม ช่วยกินเป็นไหมหนอตือ
เจ้ากินเจ้ากินไม่เป็นเนาะเอาตื้อ
โอ้เล่เลย
ลองแรกอะร้อยมันบอกเลย
นอกก้าอย่างเป็นว่าเราไม่ได้ไปเป๊ะ
ถึงได้มาลูกตักมานะ
อืม
นี่ถ้าไม่ใช่ใช่ฟันไม่ใช่โออะไรแล้วอีกเดียว
อืมเอานี้
นี่กินโอกหนังเป็นกินโอกไหม
เอาเนื้อเงือกเลยเอากักเลย กักถึงไหม อืม แกงจำตำจำ
เออแกงส้มต้มส้ม ปลาตูด อืมแกงพริก
มันดีนะปลานี่เนาะ
กินร้อยปลา
ปลาเลยก็ว่าก็เหยียบว่าปลาเลย
ตู้เมกรอง เนื้อมันว่าน ถึงไม่มันกันเนื้อมันว่าน
เมียใจก็ขับท่าอยู่อันนี้นะ
มัน
แกงมันนะ
อืม
อยากกินแกงปลาเคี้ยวไหม อืมมาเร็วครับทุกคนกินข้าวกับคุณยายคุณแม่ วันนี้แกงจ้อมตอมจ้อม ลูกเนียงลูกโต
ปลา จะวนไปไหนไม่รู้ด้วยเนี่ย
อืม อืมไอ้ไอ้
ปั๊บเดียวนึกออกจะวนนั่นว่าแม่บนนะ ว่าจะวนไหนสิ
อืมไอ้คลิปอันนี้ไอ้คลิปอยู่ ยังไม่ได้ไลฟ์สดดิ
นี่ปลาอะไรอินทรีเหรอไม่เหรอ
ไม่
เอ็นวันนั้นโตปลาอินทรีกันใหญ่
ไม่
มัน
มาแต่เร็ว
หมดเลยกินเลย
อืม ไม่รู้แล้วนะปลาอินทรีกันนะ
กินอยู่
เราได้ทำเป็นไหมวะนะ
กิมกับเก้าเก้า
อืม
กิน
เก้าเก้าล้วน
เออดักอีกตรงนี้เอาไปตักเต็มน่ากิน
อืม ไม่กินว่าตน
อืมกิน
เอาใจไว้นะ
กินเร็วอ่ะยิ้มเร็ว
อืม กินอะไรครับ
ไปตักกล้องไปตักกล้องยามาหรือกล้องไหนมาด้วยนะ
เออ
แกงไหนกวน
อืม
โยกลางเบิร์นั่นเปิดกล้วยออกตาลูก
แกงส้มร่องแบบแบบนี้คือปลาใช้ปลาทอดจึงเด็กเดียวตัวเนียน
ไอ้เออ เออไอ้ปลานุ่งมันโต
เอาปลาไปทอดใหญ่ตาม
อืม
ใหญ่ว่าเออเนื้อมันมันจะได้ไม่เละยังวะ อืม เยอะถึงไหม ต้มส้มอร่อยไหม อืม อืมตรงนี้ตรงนี้นะ
เรื่องว่ามันนี่
อืม
กล้วยปีกว่ามันเนี่ยต้องต้องรีต้องมันนี้ กับโจรไม่เต่าเลย
ลองยาวเก้ากี่กับมือนะ
เต่ากับมือ เจ้า อืม
อืม
ตัว
อ๋อเดี๋ยวก็เป็นไง
ดูดู